129,000 บาทงวด2,000 189,000 บาทผ่อน3,000 3,000 บาท 299,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 139,000 บาทพอมัด149,000 บาทนะครับงวดเดือนละ 3,000 219,000 บาทผ่อน 4,000 ผ่อนเดือนละ 4,000 ครับผ่อนเดือนละ 6,000 CRV ปี 13 ครับเอาให้ยับเอาให้ยับออกรถ 7 บาททุกอาชีพไม่มีเครดิตก็ 7 บาทอยากได้อะไรขอให้บอกครับ 129,000 บาทงวด2,000 169,000 บาทผ่อน 3,000 ผ่อนเดือนละ 4,000 ครับคันนี้ล้อเวลครับเอาไป 229,000 บาทนะ189,000 บาทผ่อน 3,000 ปี 21 ครับผ่อน 6,000 139,000 บาทพอมาร์ทปี 17 159,000 บาทผ่อน 3,000 ปีโก้แชมป์ผ่อน 4,000 นะผ่อนเดือนละ 6,000 CRV ปี 13 ครับ 3,000 บาท 149,000 บาทนะครับงวดเดือนละ 3,000 4,000 บาทพอครับ 299,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 219,000 บาทผ่อน 4,000 ผ่อนเดือนละ 5,000โน้ตปี 18 ผ่อน 6,000 บาท 699,000 บาทครับ 499,000 บาทครับ